ข่าวดีล่าสุดเยียวยา สามพัน บาท นาน สาม เดือนเร่งลงทะเบียนภายใน ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสารดีกับพี่เกดก็ไม่พลาดการนำข่าวสารการแจกจ่ายเงินเยียวยาช่วยเหลือประชาชนจากทางรัฐ มาแชร์ให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้ฟัง คลิปนี้นะคะ ทางรัฐก็ได้ออกมาตรการมาช่วยเหลือนะคะ เยียวยาเดือนละ สามพัน บาท นาน สาม เดือนเลยทีเดียวนะคะโดยการลงทะเบียนนี้นะคะ ต้องลงทะเบียนภายในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้เท่านั้น รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะ ก็นำมาฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านในคลิปนี้แล้วนะคะ ก่อนไปฟังก็ขอกำลังใจด้วยการกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆทุกวันค่ะ เอาละค่ะ ไม่รอช้าเข้าเรื่องกันเลยนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านไหนต้องการอ่านข้อมูลเพิ่มเติมนะคะหรือต้องการทราบที่มาของข้อมูลนี้สามารถคลิกลิงก์ได้ที่ใต้คลิปนี้เข้าไปอ่านกันได้เลยนะคะ ล่าสุดทางรัฐนะคะก็มีการช่วยเหลือเยียวยานะคะ เดือนละ สามพัน บาท นาน สาม เดือนนะคะ ล่าสุดมีการลงทะเบียนน้อยมากนะคะ ทางรัฐก็ได้ออกมาเร่งให้ลงทะเบียนภายใน ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้ มาตรการนี้นะคะก็เป็นมาตรการเยียวยา เอส เอ็ม อี นะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็เตือนนายจ้างแล้วนะคะ ให้รีบลงทะเบียนจ้างงาน เอส เอ็ม อี ภายในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน เพื่อรับเงินอุดหนุนค่าจ้างรายหัวนะคะ หัวละ สามพัน บาทต่อลูกจ้าง หนึ่ง คนต่อเดือนนะคะ ถ้าหากพลาดไปแล้วนะคะ ก็จะเสียสิทธิ์ไปเลยโดยนายจ้างนะคะที่สามารถลงทะเบียนได้จะต้องมีลูกจ้างรวมทุกสาขาไม่เกิน สองร้อย คนนะคะ ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการส่งเสริมและรักษาระดับการจ้างงานในธุรกิจ เอส เอ็ม อี ได้ทางเว็บไซต์ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนะคะ จนถึงวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้ ที่ผ่านมานะคะก็มีสถานประกอบการนะคะ ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการแล้วกว่า หกหมื่นสี่พัน รายนะคะ ก็นับว่ายังน้อยอยู่นะคะ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ สิบหกจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นล่าสุดนะคะ พบว่ามีนายจ้างจำนวนมากนะคะ ยังไม่ได้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ ก็ได้มอบหมายให้กรมการจัดหางานประชาสัมพันธ์ให้นายจ้างในพื้นที่รับผิดชอบนะคะ ได้ทราบถึงโครงการแล้วก็ขั้นตอนการลงทะเบียนรับสิทธิ์แล้วนะคะ พ่อแม่พี่น้องท่านไหนนะคะ ที่ฟังอยู่แล้วก็เป็นผู้ประกอบการนะคะ เป็นนายจ้างนะคะ อยู่ในกลุ่มที่มีคุณสมบัติในการลงทะเบียนได้นะคะ ทางรัฐเขาให้การช่วยเหลือค่าจ้างนะคะ เดือนละ สามพัน บาทต่อลูกจ้าง หนึ่ง คนนะคะ นาน สาม เดือนเลยนะคะ โดยจะเริ่มจ่ายในเดือนพฤศจิกายนนี้ไปจนถึงมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ สามารถลงทะเบียนผ่านระบบออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ส่งเสริมการจ้างงาน เอส เอ็ม อี ดอท ดี โอ อี ดอท จีโอ ดอท ที เอช นะคะ ทางช่องก็จะแปะลิงก์ไว้ให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่สนใจเข้าร่วมโครงการนะคะ กดลิงก์เข้าไปลงทะเบียนกันได้ รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็เข้าไปอ่านกันได้เลย หรือหากมีข้อสงสัยยังไงนะคะ สามารถโทรสอบถามได้ที่สายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก กด สอง กรมการจัดหางาน หรือสายด่วนกรมการจัดหางานโดยตรงนะคะ ก็เบอร์ หนึ่งหกเก้าสี่ อย่าลืมไปลงทะเบียนกันนะคะ คลิปนี้นำข้อมูลข่าวสารนะคะ มาให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังเพียงเท่านี้ ใครฟังคลิปนี้จบ คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ไปให้พ่อแม่พี่น้องท่านอื่นได้ฟังด้วยกัน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังและกดติดตามเป็นกำลังใจให้กัน สวัสดีค่ะ